สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องปิ๊งรักยัยซินเดอเรลล่าใน EP ที่ 7 และ 8 มาฝากทุกคนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะ หลังจากที่เฮเยจีได้ยินที่ฮยองมินพูดกับนางเอก เธอก็รีบวิ่งออกไป จีอุนก็รีบตามเธอไปด้วยความเป็นห่วง นางเอกถามฮยองมินว่านายชอบฉันจริง ๆ หรือเปล่าลองคิดดูดีๆนะ ว่าข้างในหัวใจของนายรู้สึกยังไง ทั้งเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องผู้หญิงของนาย แล้วนางเอกก็เดินจากไป จีอุนบอกฮเยจีว่านางเอกกับฮยองมินไม่ได้เป็นอะไรกันฮเยจีบอกว่าเรื่องนั้นเธอรู้อยู่แล้ว จีอุนถามว่างั้นเธอมาที่นี่ทำไมฮเยจีบอกว่าฉันก็ไม่แน่ใจว่าฉันจะเป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนนั้นได้ยังไง จีอุนจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอฮเยจีไม่ตอบและบอกว่าเธออยากอยู่คนเดียว ด้านซออูก็ต้องตกอยู่ในวงล้อมของสาวๆจนต้องออกอุบายแล้วรีบหลบออกมา แต่พวกสาวๆก็ยังตามไม่เลิก จนเพื่อนนางเอกเข้ามาช่วยซออูและบอกวิธีที่จะหนีออกไปจากที่นี่ นั่นก็คือให้ซออูใส่ชุดนักเรียนของเธอออกมาทำเอาผู้จัดการถึงกับจำเขาไม่ได้ ด้านนางเอกก็เดินเรื่อยเปื่อยไม่รู้จะไปไหนป้าแม่บ้านซออูและเลขานั่งเป็นห่วงนางเอกกลัวว่าเธอจะเป็นอันตราย ซออูเห็นจีอุนกลับมาก็ถามว่าเห็นนางเอกบ้างไหม จีอุนก็บอกว่าไม่รู้ฉันไม่สน ซออูจึงตอบว่าใจร้ายชะมัด เธออยู่กับเรานะ นายไร้หัวใจจริงๆ แล้วเลขากับซออูก็ออกไปตามหานางเอกด้วยกัน ด้านฮยองมินหลังจากก่อเรื่องก็เดินทุกคนมองจนเขาเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จึงเปิดดูโทรศัพท์ข่าวที่เขาสารภาพรักกับนางเอกและถูกเธอปฏิเสธ ดังไปทั่วทำเอาฮยองมินต้องรีบปิดหน้าแล้วเดินหนีไป เลขามาถามหานางเอกกับแม่เลี้ยง แต่ก็โดนเธอพูดประชด และไล่เลขาออกไป ซออูก็มาตามหานางเอกกับเพื่อนของเธอแล้วเขาก็ต้องตกใจ เพราะเธอคือคนที่ให้เขาใส่ชุดนักเรียนนั่นเอง ซออูจึงขอร้องไม่ให้เธอบอกใครและถามถึงนางเอก แต่เพื่อนก็บอกว่านางเอกไม่ได้มาหาเธอ จีอุนเข้ามาได้ยินป้าแม่บ้านบ่นเรื่องที่พวกเขาสร้างปัญหาจนนางเอกต้องยอมแพ้แล้วจากไป จีอุนเห็นดอกไม้จึงถามกับป้าแม่บ้าน เธอจึงบอกว่านางเอกเป็นคนสั่งให้เอามาจัด จีอุนจึงรีบวิ่งออกมาทันที จีอุนเห็นนางเอกกำลังนั่งกินรามยอนอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ เขาก็ดีใจรีบเข้าไปหานางเอกกำลังร้องไห้และบอกว่าหนูไปเรียนมหาวิทยาลัยไม่ได้แล้วนะคะ หนูขอโทษ จีอุนจึงเข้ามาเรียกแล้วตอบว่าผู้หญิงอะไรกินบะหมี่คนเดียวตั้ง3ถ้วย จีอุนบอกให้นางเอกกลับไปที่บ้านฮานึนแต่นางเอกก็บอกว่าฉันกลับไปที่นั่นไม่ได้อีกแล้ว จีอุนเลยบอกว่าฉันไปวัดมาแล้ว ภารกิจของเธอน่ะสำเร็จแล้ว ฉันเอาดอกกุหลาบหน้าโกศแม่ฉันไปวางให้พ่อแล้วนะทำให้นางเอกดีใจและบอกจีอุนว่างั้นเรากลับบ้านด้วยกันเถอะ ขณะที่ซออูกับเลขานั่งเป็นห่วงนางเอกอยู่ พวกเขาก็ต้องดีใจเมื่อได้ยินนางเอกบอกว่าฉันกลับมาแล้วค่ะทำเอาทุกคนดีใจมากที่เธอกลับมา จีอุนก็ทำท่าไม่สนแล้วเดินจากไป ซออูนั่งร้องเพลงดีใจที่เธอกลับมาและยิ้มหน้าบานอย่างมีความสุข นางเอกเข้ามาบอกว่าฉันซาบซึ้งใจมากที่นายโทรหาฉันตั้ง 49 สายแน่ซออูจึงขอโทษที่พวกเขา3คนทำให้นางเอกลำบาก แต่นางเอกก็บอกว่าพูดอะไรของนายแค่นักร้องดังอย่างนายโทรหาฉันตั้ง 49 ครั้ง ฉันก็ปลื้มที่สุดแล้ว หรือว่าฉันจะบันทึกหน้าจอแล้วเอาไปโพสต์ลงโซเชียลดี ทุกคนคงพากันอิจฉาฉันกันแน่ซออูบอกว่าฉันต้องรักษาภาพลักษณ์นะ แล้วก็เข้าไปแย่งโทรศัพท์ จากนั้นทั้งสองก็วิ่งไล่กันอย่างสนุกสนาน หลังจากที่วิ่งไล่กันเสร็จซออูก็ชมนางเอกว่าสุดยอด เธอถึงขั้นปฏิเสธฮยองมินแบบไม่มีเยื่อใยเลย นางเอกจึงสงสัย ซออูจึงเอาคลิปให้ดู ซออูบอกนางเอกว่าฮยองมินคงช็อกไปแล้ว เขาไม่เคยโดนผู้หญิงปฏิเสธมาก่อน ตอนนี้คลิปวิดีโอนั้นดังไปทั่วทำให้นางเอกรู้สึกไม่สบายใจ นางเอกมาดูฮยองมินแต่เขาก็ยังไม่กลับทำให้เธอคิดว่าตัวเองทำแรงเกินไปหรือเปล่า หลังจากที่ฮยองมินอ่านข่าวของตัวเอง ตอนนี้เขาถูกสาวๆมองว่าเป็นไอ้เบื้อแข่งปีเงินกับหน้าตาไม่ใช่ทุกอย่างทำให้ฮยองมินถึงกับช็อกจนต้องแอบหลบออกมาเดินอยู่คนเดียว เขาคิดถึงคำพูดของนางเอกที่บอกว่าถ้านายชอบฉันลองคิดดูดีๆนะ ข้างในนายรู้สึกยังไง เขาถามตัวเองว่านี่มันอะไรกันเนี่ยความรู้สึกนี้ ขณะที่ยืนเศร้าอยู่ฝนก็ดันตกลงมาฮยองมินพูดว่าฝนน่าจะตกทำไมตอนนี้ด้วย เขากลับมาบ้านก็เดินเข้าห้องด้วยความเศร้า แม้นางเอกจะเรียกแต่เขาก็ไม่สนทำให้นางเอกสงสารนี่เขาเสียใจขนาดนั้นด้วยหรอ เช้าวันต่อมานางเอกเห็นจีอุนกำลังประกอบรถอยู่ จีอุนก็หันไปเห็นนางเอกพอดี ทั้งสองก็เริ่มส่งสายตาและยิ้มหวานให้กัน นางเอกจึงไลน์ถามว่าเมื่อคืนหลับสบายดีไหม จีอุนตอบกลับว่าเลิกทำเหมือนเราสนิทกันได้แล้ว นางเอกตอบว่าอย่างน้อยนายก็ไม่เมินฉันแล้ว นางเอกตอบว่าขอบคุณที่เขาช่วยเธอไว้ แล้วจีอุนก็ส่งสายตาและยิ้มหวานให้ เล่นเอานางเอกเขินจนเดินเข้าห้องแทบไม่ทัน นางเอกบอกกับเลขาว่าฮยองมินดูแปลกๆไป เขาไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม เลขาก็บอกว่าให้เขาพักหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับ ดูเหมือนเขาจะรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คุณปู่เอาดอกไม้ที่จีอุนไปไหว้พ่อให้นางเอกดู ท่านถามนางเอกว่ารู้ใช่ไหมว่าดอกไม้นี้หมายความว่าอะไร นางเอกตอบว่าความเคารพใช่ไหมคะ ปู่เลยบอกว่าก็หมายความว่าเจ้าเด็กคนนั้นเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว ปู่ให้เลขายกของขวัญมาให้และบอกให้นางเอกเปิดดู ปู่มอบตั๋วเครื่องบินให้นางเอกเป็นรางวัล และบอกให้นางเอกพาสามหนุ่มไปเที่ยวด้วย พวกเขาจะได้สนิทกันมากขึ้น แสดงฝีมือให้ดูอีกทีนะ ขณะที่แม่เลี้ยงของนางเอกกำลังทำสปาให้เมียคุณปู่ เธอก็ได้ยินเมียปู่คุยโทรศัพท์และบอกให้อีกฝ่ายหาสาวๆและนัดดูตัว แม่เลี้ยงก็คิดว่าเธอจะหาหลานสะใภ้ให้กับพี่น้องตระกูลคัง จึงรีบจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ แล้วเธอก็รีบโทรบอกยูนาทำให้ยูนาดีใจสุดๆ นางเอกถามเลขาว่าพวกหนุ่มๆจะยอมไปเที่ยวกับเธอหรือเปล่า เลขาก็พูดให้กำลังใจว่าถ้าเธอเป็นคนชวนมันต้องเป็นไปได้แน่ นางเอกจึงชมว่าเขาสุดยอดไปเลยทำให้เลขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แล้วเลขาก็คุยโทรศัพท์กับใครคนหนึ่งหลังจากคุยเสร็จเขาก็ดูอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา จนนางเอกสงสัย นางเอกเข้ามาดูฮยองมินเขาก็นั่งนิ่งไม่รู้สึกอะไร นางเอกจึงพยายามโทรหาจีอุนโดยไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างหลังเธอ นางเอกจึงรีบบอกเขาทันทีว่าฉันมีอะไรจะขอน่ะ ไปเที่ยวด้วยกันนะ ไปกันหมดทุกคนเลย ไปชมวิวสวยๆ แล้วก็กินของอร่อยๆด้วยกันนะ แต่จีอุนก็บอกว่าสิ้นสุดการโทรทำให้นางเอกรู้สึกเศร้า นางเอกมาเจอกับเพื่อนของเธอ เธอจึงเอากระเป๋ามาคืนให้ จายองเอาคลิปรูปของซออูตอนที่ใส่ชุดกระโปรงให้ดู นางเอกจึงคิดแผนที่จะเอารูปไปแบล็กเมล์ซออู และบอกให้เพื่อนส่งรูปมาให้ แต่เพื่อนก็ไม่ยอม นางเอกจึงชวนเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันซะเลย และแล้วนางเอกก็นัดผู้จัดการของซออูมาพบ และเอารูปของซออูให้ดู และบอกให้เคลียร์ตารางงานของซออูให้ 3 วัน ด้านฮยองมินก็มาหาหมอและบอกหมอว่าให้ศัลยกรรมหน้าใหม่ให้หน่อย ผมเดินไปไหนด้วยใบหน้านี้ไม่ได้อีกแล้วครับ ผมรู้สึกหงุดหงิดและไม่มั่นใจ หมอจึงแนะนำให้เขาไปหานักบำบัดแทนจะดีกว่า และถามว่าผู้หญิงคนนี้คือรักแรกใช่ไหมฮยองมินตอบว่ารักแรกหรอเปล่าซะหน่อยอีกคนต่างหากที่เป็นรักแรกของผม ด้านฮเยจีเห็นข้อความของจีอุนที่ถามเธอว่าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันเป็นห่วงนะโทรหาฉันด้วย ส่วนนางเอกก็ไลน์มาขอบคุณที่ฮเยจีให้เธอค้างคืนด้วย และบอกว่าฉันอยากพบเธอฮเยจีจึงนัดนางเอกไปพบที่สตูดิโอ นางเอกเห็นฮยองมินกำลังเดินเด็ดใบไม้อยู่และพูดว่าฉันรักเธอ ฉันไม่ได้รักเธออยู่หลายครั้งจึงเดินเข้าไปคุยด้วย แต่ฮยองมินก็บอกว่าอย่ามาคุยกับฉันเธอทำฉันเสียสมาธิแล้วก็เด็ดใบไม้ต่อ นางเอกบอกว่าเราไปเที่ยวด้วยกันไหมฮยองมินก็ไม่สน และยังคงเด็ดดอกไม้ต่อไป นางเอกมาหาเยจีและชวนเธอไปเที่ยวด้วยกัน และบอกว่าฉันได้รับภารกิจมาคือต้องทำให้พวกเขาทุกคนยอมไปเที่ยวด้วยกันให้ได้ลำพังฉันคนเดียวคงทำให้ทั้ง3คนไปด้วยไม่ได้แน่ แต่ถ้าเธอไปด้วยฮยองมินกับจีอุนต้องยอมไปแน่ๆ จีอุนมาได้ยินพอดีจึงถามนางเอกว่าต้องทำขนาดนี้เลยเหรอฮเยจีจึงตอบตกลงว่าจะไปด้วย แล้วก็หันไปบอกกับจีอุนว่านายก็ไปด้วยสิ จีอุนบอกว่าฉันไม่ไปฮเยจีถามว่าทำไมนายต้องทำแบบนี้ด้วย จีอุนบอกว่าฉันเป็นห่วงเธอนะ ส่วนแม่เลี้ยงของยูนาก็กำลังคิดแผนที่จะไปดูตัว พ่อของนางเอกก็กลับมาบ้าน เขาบอกให้แม่เลี้ยงไปหยิบกระเป๋าในรถให้หน่อย แม่เลี้ยงก็บังเอิญไปเจอรูปของชายคนหนึ่งที่หายตัวไปในเหตุการณ์ไฟไหม้ที่อพาร์ตเมนต์ในปีเดียวกับที่แม่ของนางเอกเสียชีวิต จึงรีบมาบอกยูนาว่าชายในรูปชื่อฮยองจิน ตอนนี้พ่อกำลังตามหาผู้ชายคนนี้อยู่ แม่เลี้ยงจึงสงสัยว่าหรือว่าชายคนนี้คือพ่อแท้ๆของนางเอก แม่เลี้ยงบอกกับยูนาว่างั้นเรามาใช้โอกาสนี้ทำให้นางเอกเลิกใช้ชีวิตคุณหนูจอมปลอมกันดีกว่า นางเอกเข้าไปดูฮยองมินอีกครั้ง เขาก็หลับแบบไม่รู้สึกตัว เธอจึงมาถามเลขา เลขาบอกว่าฮยองมินเป็นคนหลับลึกมาก ถึงจะมีใครมาแบกเขา เขาก็แทบไม่รู้สึกตัวเลย ส่วนจีอุนก็กำลังคิดถึงตอนที่เขาได้ยินนางเอกร้องไห้ และบอกว่าเธอคงไปเรียนมหาวิทยาลัยไม่ได้หรอกค่ะทำให้เขารู้สึกสงสาร เขาจึงเข้าไปบอกนางเอก ถ้าเธอทำให้ฮยองมินที่ขังตัวเองอยู่ในห้องไปได้ ฉันก็จะไปเที่ยวด้วย นางเอกดีใจและบอกว่าห้ามเปลี่ยนใจทีหลังนะ แล้วทั้งสองก็เกี่ยวก้อยสัญญากัน นางเอกจึงเข้ามาหาฮยองมินอีกครั้ง เธอพยายามขอโทษเขาและชวนเขาไปเที่ยว แต่ฮยองมินก็ยังหลับไม่รู้สึกตัวเหมือนเดิม นางเอกจึงเริ่มคิดแผนบางอย่างขึ้น ส่วนซออูก็กำลังจัดกระเป๋าเพราะผู้จัดการบอกให้เขาไปทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองไทย นางเอกเข้ามาหาฮยองมินและแล้วก็เริ่มลงมือทำภารกิจสำคัญฮยองมินรู้สึกตัวก็คิดว่าตัวเองฝันไปที่นี่ที่ไหนนางเอกเรียกฮยองมินใจเย็นๆเขาลุกขึ้นก็เห็นทุกคนนั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ถามว่าเขาอยู่ที่ไหนกันทำไมพื้นมันสั่นๆมันไม่ปกติผมไม่ชอบผมฝันไปใช่ไหมฮยองมินโวยวายจนพนักงานต้องจับตัวเขานั่งลงซออูถามนางเอกว่าที่นี่มันเหมือนประเทศไทยตรงไหนนางเอกบอกว่าขอโทษที่หลอกนะคะซออูถามว่าแล้วเธอพาเยนี่มาทำไมฉันไม่ชอบนางเอกบอกว่ามากันหลายคนสนุกดีออกนางเอกหันไปถามฮยองมินนายดีใจที่ได้มาใช่ไหมฮยองมินตอบว่าดีใจลงได้ยังไงดูสภาพฉันสินางเอกบอกว่าชุดนี้นายก็หล่อดีออกจีอุนบอกฮเยจีว่ายังไงเราก็มาถึงที่นี่แล้วมาสนุกกันเถอะนางเอกเอาเสื้อทีมที่มีชื่อทุกคนออกมาและบอกถึงกิจกรรมที่จะทำให้ทุกคนรู้จักและสนิทสนมกันมากขึ้นเพราะทริปนี้ทำเอาทุกคนเดินหนีกันไปหมดแม้แต่เลขาก็เดินหนีด้วยส่วนปู่หลังจากที่เขาคุยกับเลขาเรื่องหลานๆเสร็จภรรยาก็เดินเข้ามาและถามว่าทำไมปู่ถึงไม่บอกใครเรื่องที่เขาจะเข้าโรงพยาบาลพวกสามหนุ่มควรจะรู้นะปู่เลยบอกว่าคงไม่มีใครเป็นห่วงผมหรอกและผมก็อยากใช้เวลาอยู่กับคุณส่วนนางเอกก็เอาตารางกิจกรรมมาติดที่หน้าห้องของทุกคนจนเสร็จเธอตะโกนบอกทุกคนว่าถึงเวลาประชุมแล้วแต่หลังจากนั้นก็เงียบกริบเธอจึงขึ้นมาหาซออูและบอกให้เขาลงไปสนุกด้วยกันซออูบอกว่าเขาอยากพักผ่อนนางเอกมาหาฮยองมินและขอโทษที่ทำให้เขากลายเป็นตัวตลกแห่งชาติและลักพาตัวเขามาโดยที่เขาไม่ยินยอมและขอโทษสำหรับทุกเรื่องด้วยฮยองมินถามนางเอกว่าทำไมเธอถึงบอกให้เขาสำรวจตัวเองถ้าฉันเกิดชอบเธอขึ้นมาจริงๆล่ะแล้วจะมีอะไรดีขึ้นบ้างนางเอกบอกว่าก็มีหลายเรื่องเวลาผู้ชายกับผู้หญิงชอบกันก็สามารถรักกันและคบกันได้ฮยองมินบอกว่าแค่นี้แหละไปได้แล้วชิวชิวชิวฉันไม่ใช่คนที่ชอบจริงจังอะไรนักหนาหรอกแค่นี้ฉันก็เลี่ยนไปทั้งชีวิตไอตาเสือผู้หญิงนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะเราด้านฮเยจีเห็นฮยองมินนอนอยู่จึงชวนเขาไปว่ายน้ำระลึกความหลังสมัยที่ทั้งสองยังเด็กอยู่ฮยองมินบอกว่าฉันจำไม่ค่อยได้แล้วฉันไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำมาด้วยฮเยจีลงไปว่ายน้ำไม่นานเธอก็ร้องให้ฮยองมินช่วยเขารีบกระโดดและอุ้มเธอขึ้นมาจากน้ำและถามว่าเธอเป็นตะคริวอีกแล้วหรอแล้วเขาก็ช่วยนวดเท้าให้เธอฮเยจีจึงขอบใจเขาฮยองมินบอกว่าเป็นใครก็ต้องช่วยแล้วเขาก็เดินจากไปจีอุนเห็นตารางที่นางเอกแปะไว้ก็บ่นว่าอะไรเนี่ยวางแผนอะไรเยอะแยะแล้วเขาก็เดินไปหานางเอกแม่เลี้ยงกับยูนาก็กำลังวางแผนให้นางเอกได้เจอกับพ่อตัวจริงเพื่อที่เธอจะได้ออกจากบ้านฮาเนินส่วนนางเอกก็กำลังเอาอาหารมาให้ม้าจีอุนก็เดินเข้ามาถามว่านี่หรอประสบการณ์การขี่ม้าของเธออยากให้พวกเราทำตารางนี้ไม่ใช่หรองั้นมาลองขี่กันเลยสินางเอกบอกว่าฉันไม่เคยขี่ม้ามาก่อนจีอุนบอกว่าเธอจะแหกตารางกิจกรรมของตัวเองงั้นหรอนางเอกบอกว่าขอร้องละไว้ชีวิตฉันเถอะจีอุนมาพานางเอกไปขี่ม้าขณะที่นางเอกกลัวจีอุนก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเชื่อใจฉันเถอะแล้วก็พานางเอกขี่ม้าเร็วขึ้นเร็วขึ้นส่วนซออูก็ได้รับรูปจากผู้จัดการว่าเขาต้องเอาภาพลักษณ์ของตัวเองแลกกับความสุขเขาก็รีบเดินมาหาเพื่อนนางเอกและถามว่านี่ฝีมือเธอใช่ไหมทำให้เพื่อนนางเอกตกใจพ่นน้ำใส่เขาจนเปียกซออูถามว่าเธอเป็นคนส่งรูปพวกนี้ให้นางเอกใช่ไหมเพื่อนนางเอกพยักหน้า ด้านเลขาก็เอาของทำบาร์บีคิวมาให้ซออูและบอกให้เขาช่วยเตรียมเผาให้หน่อยซออูถามว่าทำไมเราถึงต้องลำบากสั่งเอาไม่ได้หรอเลขาจึงชี้ไปทางตารางกิจกรรมที่นางเอกแปะไว้ด้านนางเอกก็บอกกับจีอุนว่าสร้อยคอของเธอหายคงร่วงระหว่างที่ขี่ม้าแล้วเธอก็รีบวิ่งกลับไปหาจีอุนก็บ่นว่าทำไมชอบทำให้เป็นห่วงอยู่เรื่อยแล้วเขาก็รีบวิ่งตามไปจีอุนถามนางเอกว่ามันเป็นของสำคัญหรอนางเอกจึงบอกว่าเป็นของแม่ฉันจีอุนถามว่าถ้าฉันหาเจอก่อนเธอต้องให้อะไรฉันอย่างหนึ่งนะขณะที่ทำบาร์บีคิวกันอยู่ซออูถามเพื่อนนางเอกว่าเธอสนิทกับนางเอกมากไหมแล้วที่บ้านนางเอกมีปัญหาหนักเลยหรอเพื่อนก็บอกว่าสนิทกันตั้งแต่มัธยมแล้วที่บ้านของเธอก็ไม่ได้จนขนาดนั้นแต่แม่เลี้ยงไม่เคยให้เงินเธอเลยเธอจึงต้องทำงานเป็นบ้าเป็นหลังแบบนี้ซออูถามว่าแล้วพี่เลี้ยงที่ชื่อยูนาทำไมเธอถึงใจดำนักเพื่อนจึงบอกว่ายูนาเอาเปรียบนางเอกมาตลอดเหมือนพี่เลี้ยงใจร้ายตามตำราเป๊ะๆพ่อของเธอก็ต้องออกต่างจังหวัดบ่อยๆจึงไม่รู้เรื่องแต่ที่แย่ที่สุดคือแม่เลี้ยงบอกว่ายูนาต้องมีห้องของตัวเองแล้วไล่ให้นางเอกไปนอนที่ระเบียงซออูได้ฟังก็บอกว่าใจร้ายชะมัดซออูถามว่าสเปคของเธอเป็นแบบไหนหรอเพื่อนบอกว่าเธอไม่มีเวลาคิดเรื่องนั้นหรอกเธอต้องทำงานเลี้ยงตัวเองนะว่าแต่ทำไมพี่ถึงสนใจเรื่องของเธอมากล่ะซออูจึงตอบไปว่าก็เราอยู่ด้วยกันนี่ด้านนางเอกก็บอกกับจีอุนว่าที่ฉันชวนฮเยจีมาด้วยเพราะฉันซาบซึ้งตอนที่ฉันออกจากบ้านฮานึนเธอชวนฉันไปค้างที่บ้านเธอและฉันก็คิดว่าเธอเป็นเพื่อนจริงๆจีอุนเจอสร้อยของนางเอกเขาก็ถามเธอว่าเธอจะให้อะไรเป็นการตอบแทนนางเอกบอกว่าฉันทำให้ทุกอย่างจีอุนจึงเอาสร้อยออกมานางเอกดีใจรีบเข้าไปกอดคอจนทั้งคู่ล้มไปด้วยกันแล้วทั้งสองก็สบตากันปิ๊งปิ๊งนางเอกตกใจรีบลุกขึ้นแล้วบอกว่าขอบใจนะด้านแม่เลี้ยงก็มาหาชายที่ชื่อว่าคังฮยองจินและขอค่าเลี้ยงดูที่เธอเลี้ยงนางเอกมาเขาบอกชื่อของแม่นางเอกว่าพวกคุณเคยสอนเทควันโดด้วยกันเมื่อ10 ปีก่อนแต่เขาก็ปฏิเสธและบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดนั่นไม่ใช่ลูกของเขาแม่เลี้ยงจึงบอกว่าตอนนี้ลูกสาวของคุณกำลังไล่จับผู้ชายรวยๆที่บ้านฮาเนนกรุ๊ปคุณต้องไปเอาตัวออกมาให้ได้เข้าใจไหมด้านจีอุนก็ถามนางเอกว่าสร้อยมีความสำคัญยังไงนางเอกก็บอกว่าเป็นสร้อยสำคัญที่แม่ของฉันกำไว้แน่นตอนที่จะหมดลมจีอุนบอกว่าแม่เขาไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เลยด้านฮเยจีเห็นชุดฮยองมินเปียกเธอจึงคิดจะเอาไปตากให้ฮยองมินมาเห็นก็บอกว่าเขาเอาไปตากเองได้ฮเยจีจึงบอกให้เขาไปยืมชุดของจีอุนก่อนเพราะเขาไม่ได้เอาชุดมาฮยองมินบอกว่าไม่ต้องเธอมาเพราะอยากอยู่กับจีอุนก็ไปหาเขาสิอย่ามายุ่งกับฉันฮเยจีบอกว่าฉันมาเพราะนายเราไม่ได้มาที่นี่ด้วยกัน10 ปีแล้วนายมาที่นี่กับฉันไม่รู้สึกอะไรเลยหรอฮยองมินบอกว่าไม่สักนิดมันไม่มีความหมายกับฉันเลยเพราะฉะนั้นเธอควรหยุดได้แล้วจีอุนมาเห็นฮเยจีก็ถามว่าทำไมถึงทำหน้าบึ้งฮเยจีบอกว่าการที่เธอมาที่นี่เพื่อให้ฮยองมินเห็นเธออยู่ในสายตาบ้างแต่ดูเหมือนทุกอย่างจะไม่เป็นอย่างที่คิดด้านคุณปู่ก็บอกให้ทนายเขียนพินัยกรรมฉบับใหม่และบอกว่าต้องรีบเลือกทายาทสืบทอดโดยไม่รู้ตัวว่าภรรยาแอบฟังอยู่ ส่วนนางเอกขณะที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่จีอุนก็เดินเข้ามาหาโทรศัพท์เขาเห็นมีคนอาบน้ำอยู่จึงคิดว่าเป็นฮยองมินจึงเข้าไปเปิดดูนางเอกจึงเอาสบู่มาปาหน้าเขาและบอกว่าขอโทษทีนะแต่ช่วยออกไปได้ไหมพอจีอุนรู้ว่าเป็นนางเอกก็รีบขอโทษและรู้สึกว่าเมื่อกี้เขาเห็นอะไรแวบๆเข้าแล้วจึงรีบออกไปจีอุนยืนรอนางเอกหน้าห้องและบอกว่าประตูมันเสียฉันเลยเดินเฝ้าไว้เผื่อมีคนเดินเข้าไปน่ะทั้งคู่รู้สึกเขินจนไม่กล้ามองหน้ากันนางเอกทำตัวเหมือนกำลังร้อนรนเพื่อนจึงถามว่าร้อนหรอนางเอกบอกว่าเปล่าเพิ่งอาบน้ำมาเพื่อนจึงบอกว่ามีนมอยู่ในตู้เย็นลองไปชิมดูสิโดยไม่ฟังเพื่อนบอกว่านมอยู่ในขวดฝาเหลืองนะนางเอกก็หยิบขวดฝาแดงมาดื่มเข้าไปอย่างเยอะจากนั้นนางเอกก็เริ่มเมาพอเห็นหน้าเลขาเธอก็บอกว่าฉันรู้สึกไม่ดีเลยอย่างแย่ทำไมคุณต้องพูดเป็นทางการตลอดเลยเลขาก็บอกแบบงงๆว่ามันเป็นคำสั่งของท่านประธานครับนางเอกบอกว่าไม่ต้องสนท่านประธานไหนลองเรียกชื่อฉันฮาวอนสิเพื่อนเริ่มสงสัยที่เธอดูเหมือนคนเมามากเลยเลขาได้กลิ่นก็บอกว่านี่มันไวน์นี่ทำเอาทุกคนหัวเราะนางเอกเห็นซออูหัวเราะจึงเข้าไปถามว่ามันตลกมากหรอซออูก็บอกว่าใช่ตลกมากเลยเล่นอยู่คนเดียวสนุกขนาดนั้นด้วยหรอนางเอกก็บอกว่าใช่น่ะสิพวกนายไม่ยอมเล่นกับฉันฉันเลยต้องไปเตร็ดเตร่อยู่คนเดียวฉันฝันอยากไปเที่ยวกับเพื่อนมาตั้งนานฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยฉันอุตส่าห์ตั้งตารอแต่นายก็ไม่ยอมมาเล่นกับฉันซออูบอกว่านี่ฉันก็เตรียมบาร์บีคิวให้แล้วไงนางเอกก็บอกต่อว่าฉันอุตส่าห์ฝันว่าจะได้ใส่เสื้อทีมกับเพื่อนแล้วไปเที่ยวแล้วเสริมสร้างไมตรีตอนเข้ามหาวิทยาลัยแล้วทุกคนก็บอกว่าดูนี่สิทุกคนต่างยอมใส่เสื้อทีมแล้วมานั่งเล่นกับเธอกันอย่างสนุกสนานเพื่อนของนางเอกเข้ามาหาซออูและเห็นเนื้อเพลงที่เขาแต่งขึ้นเหมือนชอบใครบางคนอยู่จึงถามเขาว่าพี่มีคนที่แอบชอบอยู่หรอพี่มีแฟนคลับเยอะแยะห้ามมีแฟนนะซออูแต่งเพลงนี้ให้นางเอกขณะที่ฮเยจีเดินมาก็เจอกับฮยองมินจึงเข้าไปพูดคุยเรื่องราวความรักสมัยพวกเขาเป็นเด็กด้วยกันฮยองมินรักฮเยจีไว้ที่เก้าอี้ฮเยจีจึงบอกว่าดูนี่สิมันยังอยู่เลยนายเคยเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยนแต่ตอนนี้นายมีแต่ความลับนะฮยองมินบอกว่าฉันไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องอะไรแค่นี้ชีวิตฉันก็ซับซ้อนพอแล้วฉันแค่นอนไม่หลับเลยเดินมาที่นี่ฮเยจีจึงวาดรูปที่มือให้เหมือนตอนที่ยังเป็นเด็กที่ฮยองมินจูจุ๊บเธอหลังจากวาดรูปให้เธอเสร็จฮเยจีจึงเข้ามาจูบฮยองมินเขาก็รู้สึกเคลิบเคลิ้มแต่แป๊บหนึ่งเขาก็รีบลุกขึ้นฮเยจีถามว่ายังจำไม่ได้อีกใช่ไหมงั้นฉันไปชอบคนอื่นได้หรือยังฮยองมินบอกว่าจะมาถามฉันทำไมฮเยจีจึงบอกว่าถึงแม้ผู้ชายคนนั้นจะเป็นจีอุนก็ตามหรอด้านจีอุนก็เมาหนักมากเขานั่งบอกกับนางเอกว่าฉันรักเธออยู่หลายครั้งจนนางเอกลุกขึ้นถามว่าจริงหรอจีอุนตอบว่าอืมแล้วเขาไปจูบปากนางเอกนางเอกที่เมาหนักส่งแก้วไวน์ให้เขาอีกจีอุนดื่มไวน์จนหมดก็เข้ามาจับแก้มนางเอกและจูบนางเอกอีกครั้งด้วยความฟิน